ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้ยานาอยากพูดความจริงตรงๆว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้เสียการควบคุมเพราะสถานการณ์ แต่เสียการควบคุมเพราะตัวเอง สุภาษิตบทที่ 15 ข้อที่ 1 บอกว่า คำตอบนุ่มนวลช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป แต่คำกักขระเร้าโทสะ ข้อนี้ไม่ได้สอนให้พูดดี และไม่ได้สอนให้ยอม แต่มันกำลังบอกว่า ใครคุมอารมณ์ ใครคุมเกม และใครเสียอำนาจตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ความโกรธไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือการปล่อยให้มันเป็นคนพูดแทนเรา เพราะทันทีที่อารมณ์ขึ้นเสียง เหตุผลจะหายไป และเมื่อเหตุผลหายไป สิ่งเดียวที่เหลือคือการเอาชนะ ไม่ใช่การแก้ไข คำพูดที่แรงอาจทำให้เราได้พื้นที่ชั่วคราว แต่จะปิดพื้นที่นั้นทันทีในระยะยาว คำอ่อนโยนไม่ใช่คำสุภาพ และไม่ใช่คำอ่อนแอ แต่มันคือคำที่ไม่ยอมให้อารมณ์เป็นศูนย์กลาง คนที่ใช้คำอ่อนในสถานการณ์ตึงไม่ได้แพ้ แต่กำลังรักษาการควบคุมไว้กับตัวเอง ในขณะที่อีกฝ่ายอาจกำลังเสียมันไปแล้วคำหยาบกระด้างในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคำหยาบทางภาษาเสมอไป บ่อยครั้งมันคือคำจริงที่พูดเร็วเกินไป คำพูดที่พูดเพื่อกด และคำพูดที่พูดเพื่อพิสูจน์ว่าฉันเหนือกว่า สุภาษิตไม่ได้ห้ามความจริง แต่กำลังบอกว่าความจริงที่ใช้เพื่อเสริมอัตตาจะกลายเป็นอาวุธไม่ใช่ทางออก มนุษย์จะหยุดฟังทันทีเมื่อรู้สึกว่าศักดิ์ศรีกำลังถูกคุกคามไม่ว่าเหตุผลจะถูกแค่ไหนก็ตาม นี่คือกลไกพื้นฐานของมนุษย์ และสุภาษิตรู้เรื่องนี้ดี คำอ่อนโยนจึงไม่ใช่การเอาใจ แต่คือการไม่ทำลายช่องทางที่ความจริงควรจะเดินเข้าไปได้ แกนลึกของสุภาษิตบทที่ 15 ข้อที่ 1 คือเรื่องการปกครองตัวเอง คนที่ต้องใช้เสียงเพื่อให้ได้อำนาจ คือคนที่ไม่มีอำนาจภายในมากพอเพราะอำนาจจริงไม่ต้องแสดง ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องกดใครให้ต่ำลงเพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้น การเลือกคำอ่อนต้องใช้ความแข็งแรงภายในมากกว่าการใช้คำแข็ง เพราะมันต้องยอมไม่ตอบโต้ทันที ต้องยอมให้ความจริงรอจังหวะ และต้องมั่นใจพอว่าความจริงไม่จำเป็นต้องเสียงดังถึงจะยืนอยู่ได้ คนที่พูดนิ่งไม่ถอย แต่ยืนอยู่ในจุดที่มั่นคงกว่าความเสียหายจำนวนมากในชีวิตไม่ได้เกิดจากเรื่องใหญ่ แต่เกิดจากการพูดผิดจังหวะซ้ำๆ คำพูดที่พูดตอนอารมณ์นำจะทิ้งร่องรอยที่แก้ยาก แม้ภายหลังจะขอโทษแล้วก็ตาม เพราะบางคำพูดไม่ได้ทำร้ายเนื้อหา แต่มันทำร้ายความไว้วางใจ สุภาษิตข้อนี้ไม่ได้ชวนมองว่าใครถูกหรือผิด แต่กำลังบอกว่าใครยังคุมตัวเองได้อยู่ ถ้าอารมณ์คุมเรา เราจะพูดแรง ถ้าเราคุมอารมณ์เราเลือกคำได้ และผลลัพธ์ของสองอย่างนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิงในระยะยาว ค่ำคืนนี้ยาน่าอยากให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองว่า เวลาคุณขึ้นเสียง คุณกำลังปกป้องความจริง หรือกำลังปกป้องตัวตน เพราะถ้าต้องใช้ความรุนแรงทางอารมณ์เพื่อให้ความจริงยืนอยู่ได้ นั่นอาจไม่ใช่ความจริง แต่เป็นอัตตาที่กลัวจะเสียพื้นที่ เพราะมันอยู่ได้ด้วยการเหนือกว่า ไม่ได้ด้วยความจริง คำอ่อนโยนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการไม่เพิ่มไฟโดยไม่จำเป็น และในโลกที่ทุกคนพยายามพูดให้ดังขึ้น คนที่เลือกพูดให้นิ่งลง คือคนที่ยังมีอำนาจเหนือใจตัวเองอยู่จริงๆ